เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับเรา ได้สางไผ่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเมื่อสักครู่นะครับ พอเราตัดออกไปเนี่ยนะครับ กิ่งที่อยู่ข้างในนะครับ เราก็เอาคัดออกไปนะครับ ก็รู้สึกว่า นี่ครับกิ่งมันก็โล่งขึ้น ต่อไปหนอนน้องใหม่ ๆ ก็จะออกมานะครับ จะขอแนะนำ ไผ่นิดนึงนะครับ ไผ่ที่ผมทำออกมาเนี่ยเรียกว่าไผ่ตากวางนะครับ มาในนามของไผ่ตากวางนะครับ ลำใหญ่ที่ผมไปดูนะครับ แต่ว่าขนาดลำหนึ่งเนี่ยยาวมากนะครับ เป็นเมตรที่ผมไปเจอนะครับ ขนาดอันนี้ลำเล็กที่ผมไปดูนะครับ ตอนนี้ลองดูได้ครับนี่หนึ่ง นะครับ เกือบ2 คืบนะครับ นี่คือลำเล็กนะครับ ได้2 ปีนะครับ แล้วก็ในพื้นที่นี้ไม่รู้จะเหมาะสมแค่ไหนนะครับ แต่ดูแล้วดูลำสวยมากนะครับ ขนาดลำ ก็เราไปใช้ดูนะครับ เนี่ยฮะ ลำจะยาวมากขนาดยาว นะครับ เนี่ยเป็นศอกเลยนะครับ แต่ผมไปเจอที่สวนของลุง ของคุณวิกรมที่ปราจีนบุรีที่ผมได้พันมาเนี่ยนะครับ จะเห็นลำใหญ่แล้วก็ยาวมากนะครับ ผมเลยชอบนะครับ ราคาสูงนิดนึงแต่ก็โอเคครับ สวยดีครับ